3 วันผ่านไป ในห้องพยาบาลใต้ดินฐานป่าคลองตลาด AI รายงานผลการฟื้นฟูร่างกายดังก้อง จ่าเจมส์ กระดูกสมานตัว 50%ยังต้องใช้ไม้ค้ำ บอลแผลฉีกขาดที่ขาสมานตัว 65%เริ่มลงน้ำหนักได้ ส่วนบอม สมองฟื้นฟู 40%พ้นขีดอันตรายแต่ยังไม่รู้สึกตัว บอลที่กำลังโหนบาร์ยืดกล้ามเนื้ออยู่ หันไปถามบิ๊กที่นั่งตาโหลอยู่หน้าคอม เป็นไงบ้างวะ Flash Drive บิ๊กถอนหายใจยาวก่อนจะกด Enter ครั้งสุดท้าย กูทุ่มสุดตัวกู้มาได้แค่นี้ แต่ก่อนจะดูข้อมูล มึงดูข่าวนี่ก่อน บิ๊กเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดแถวสี่เสาทเวศขึ้นบนจอใหญ่ ภาพชายแก่ถูกยิงทิ้งอย่างเลือดเย็นข้างถังขยะ ลุง บอลกำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูด พวกมันเก็บลุง เพราะลุงช่วยเรา ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยความแค้น บิ๊กกัดฟันพูดต่อ ความตายของลุงจะไม่สูญเปล่า มาดูนี่ ข้อมูลชุดสุดท้ายถูกฉายขึ้นจอแผนที่โฮโลแกรม ไม่ใช่พิกัดทอง แต่เป็นใบสั่งซื้อสารกัมมันตรังสีซีเซียม 137 และเส้นทางลำเลียงอาวุธ มุ่งหน้าสู่เทือกเขาตะนาวศรีฝั่งพม่า เชี่ยจ่าเจมส์อุทาน มันไม่ได้แค่จะขนทอง มันกำลังสร้าง Dirty Bomb หรือระเบิดกัมมันตรังสี เพื่อถล่มกรุงเทพเบี่ยงเบนความสนใจ บอลตาวาวโรดด้วยความโกรธ ไอสัตว์นรก งานนี้กูไม่สนทองแล้ว กูจะไปลากคอพวกมึงมาชดใช้กรรมให้ลุง
เสียงตะโกนด้วยความแค้นของบอลในวันนั้น ถูกเปลี่ยนให้เป็นพลังหมัดที่กระแทกสอบทรายจนแทบพัง ปึก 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 ตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมา ทุกคนในหน่วยฝึกซ้อมอย่างบ้าคลั่งเพื่อเรียกความฟิต บิ๊กอัปเกรดระบบสื่อสารชุดใหม่ จ่าเจมส์หักไม้ค้ำทิ้ง แล้วกลับมาวิ่งได้เหมือนม้าศึก และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น บอม ฟื้นจากอาการโคม่า ร่างกายตอบสนองต่อนาโนเจล จนกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง เสียง AI แจ้งเตือน Physical Status 100% Ready ทั้ง 4 คนยืนเรียงหน้ากระดานพร้อมรบ จ่าเจมส์ในฐานะพี่ใหญ่ เดินเข้ามากลางห้อง พร้อมกดปุ่มโฮโลแกรม แผนที่ 3 มิติของเทือกเขาตะนาวศรีปรากฏขึ้น แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงกลุ่มหมอกควัน และพื้นที่สีดำขนาดใหญ่ ดูซะ นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เรามีจ่าเสียงเครียด สายดาวเทียมเจาะไม่เข้า สายข่าวเข้าไปหายสาบสูญ เรารู้แค่ว่ามันซ่อนอยู่ในความมืดนี้ แต่ไม่รู้พิกัด ไม่รู้จำนวนศัตรู และไม่รู้ว่าจะมีตัวบ้าอะไรซ่อนอยู่อีก บอลกำหมัดแน่นจ้องมองความว่างเปล่านั้น งั้นแปลว่าเราต้องเดินเข้าไปหาคำตอบเองสินะจ่าพยักหน้าช้าๆ ใช่ และหนทางเดียวที่จะรอด คือเตรียมของไปให้พร้อมที่สุด เหมือนเราจะไปทำสงครามโลก เพราะงานนี้เราอาจต้องอยู่ในป่านรกนั่นเป็นเดือน
ในห้องยุทธการ บิ๊กกดลิงก์วิดีโอคอลเข้ารหัสลับสุดยอดหาท่านนายพลทันที ผู้พันครับ ข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์ยืนยันแล้ว มันไม่ใช่หลักฐานเรื่องทองครับ แต่มันคือใบสั่งซื้อสารกัมมันตรังสี ปลายทางระบุชัดเจน ค่ายฝึกทหารรับจ้างในเทือกเขาตะนาวศรี ภาพบนจอปรากฏสีหน้าเคร่งเครียดของผู้พัน ทหารรับจ้าง แสดงว่าพวกมันเตรียมการใหญ่เพื่อกลบเกลื่อนเรื่องทองสินะจ่าเจมส์แทรกขึ้นมาทันที งานนี้เกินกำลังเราครับผู้พัน ผมต้องการทีมเสริม และฮอแบล็กฮอคไปรอรับที่จุดนัดพบ ฐานลับไซน้อยภายใน 3 ชั่วโมง ผู้พันพยักหน้า อนุมัติ กูจะส่งฮอไปรอที่นั่น อย่าให้มันทำสำเร็จ สิ้นเสียงคำสั่งจ่าหันขวับไปสั่งทีม ได้ยินแล้วใช่ไหม ส่งรหัสเรียกโจ ปอ อ๋อง เบน มาร์ค ให้ไปเจอกันที่ไซน้อยด่วน จากนั้นปฏิบัติการจัด loadout สำหรับการดำรงชีวิตในป่า 1 เดือนก็เริ่มขึ้น บอลแบก M134 minigun ขึ้นมาหมุนลำกล้อง ป่าทึบแค่ไหนเดี๋ยวผมตัดให้ราบ บอมที่เพิ่งฟื้น เช็คปืนปกเก็บเสียงด้วยสายตาคมกริบ พร้อมล่าครับ บิ๊กชูกระเป๋านาโนเจลและอาหารอัดเม็ดเสบียงพร้อม ยาพร้อม ตัดภาพไปที่หน้าปากคลองตลาด อาวุธสงครามทั้งหมดถูกซุกซ่อนใต้ดอกดาวเรืองบนรถกระบะรั้วสูงอย่างแนบเนียน รถเคลื่อนตัวออกไปสู่ความมืด ของไปแล้ว จ่าพึมพำเรามีเวลา 3 ชั่วโมงต้องไปให้ถึงจุดนัดพบ ไปเตรียมรถให้พร้อม ตัดภาพกลับมาที่ห้องยุทธการ จ่าเจมส์กางแผนที่โฮโลแกรมเส้นทางกรุงเทพนนทบุรีขึ้นกลางโต๊ะ แสงสีแดงกระพริบระบุจุดด่านตรวจที่ดักอยู่ทั่วเมือง ฟังนะ ฮอแบล็กฮอคจะไปจอดรอพวกเราที่ฐานลับหลังห้างบิ๊กซีไซน้อยในอีก 3 ชั่วโมง หน้าที่ของเราคือพาตัวเองไปให้ถึงที่นั่นแบบครบ 32 จ่าลากนิ้วบนแผนที่แบ่งเส้นทางเป็น 4 สาย ขืนไปกระจุกกันโดนรวบแน่ ต้องแยกกันเดิน รวมกันตี ไอ้บอลมึงรับบทตัวล่อ วิ่งเส้นกาญจนาล่อตีนตำรวจเข้าหน้าห้าง บิ๊ก มึงใช้ทางลัดสวนผักโผล่ข้างห้าง ไอ้บอม มึงวิ่งเลียบคลองทางทุ่งนาเข้าหลังห้าง ส่วนกูจะอ้อมไปเข้าทางลาดหลุมแก้วแล้วย้อนศรกลับมาเอง บอลฟังแผนจบก็เดินไปกระชากผ้าคลุมรถมุมห้อง เผยให้เห็น Ducati Hypermotard สีดำม่าน4คันจอดเรียงราย โอ้โห จัดตัวแรงมาเลยละจ่า จ่าพยักหน้า ต้องใช้ตัวนี้แหละ มันแรงพอจะหนีตำรวจบนไฮเวย์และโดดข้ามฟุตบาทได้ถ้าจำเป็น ใช้ซิ่งไปให้ถึงฐานลับไซน้อย แล้วทิ้งรถไว้ที่นั่น บอลกระโดดขึ้นคร่อมรถแล้วสตาร์ทเครื่องเสียงดังสนั่น บรึม ถ้าคันนี้ผมรับประกันว่าถึงก่อนกำหนดแน่นอน จ่าเจมส์สวมหมวกกันน็อกเต็มใบแล้วตบชิวหน้าลงดังกริก จำแผนให้แม่น เจอกันที่ฐานลับหลังบิ๊กซีไซน้อย แยกย้าย เสียงเครื่องยนต์ L-Twin ของ Ducati Hypermotard ทั้ง 4 คัน คำรามกึกก้อง ก่อนจะพุ่งทะยานแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางเพื่อฉีกแนวป้องกัน ตัดภาพมาที่บอลบนถนนกาญจนาภิเษกร่างใหญ่หมอบราบไปกับตัวรถ เข็มไมล์ดิจิตอลแตะ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในกระจกมองหลังสะท้อนแสงไฟไซเรนรถตำรวจไล่จี้ตูดมาติดๆ พร้อมเสียงประกาศดังก้อง
รถจักรยานยนต์คันหน้า จอดรถเดี๋ยวนี้ บอลสแยะยิ้มกว้างภายใต้หมวกกันน็อก สายตาจ้องมองช่องว่างแคบๆ ระหว่างรถพ่วง 18 ล้อ อยากจับกูเหรอ ก็ตามมาดิครับจ่า บรึม บอลเฉนเกียร์ลงต่ำ หักหลบรถพ่วงแบบเส้นยาแดงผ่าแปด วูบก่อนจะกระแทกคันเร่งส่งท้าย ยกหน้าล้อโชว์ลากยาวเป็นกิโล เพื่อล่อให้รถสายตรวจทุกคัน ตามเขาไปทางอื่น ไม่ใช่แค่หนี แต่มันคือการปั่นหัวเล่น ตัดภาพมาที่บิ๊กในซอยสวนผักอันมืดมิดและซับซ้อน บิ๊กไม่ใช้ความเร็ว แต่ใช้สมอง สายตาจ้องมองแท็บเล็ตหน้ารถที่แสดงจุดด่านตรวจ ข้างหน้ามีด่านลอย หวานหมู บิ๊กหักเลี้ยวรถเข้าซอยตันที่ไม่มีในแผนที่ Google Maps ทางแคบจนแฮนด์รถแทบจะครูดกำแพง รถดูคาติคันงามมุดผ่านราวตากผ้าชาวบ้านและฝูงหมาเจ้าถิ่น ก่อนจะทะลุออกมาโผล่ถนนเลียบคลองอีกฝั่งอย่างนิ่มนวล ทิ้งให้ตำรวจชุดสายตรวจที่ดักรออยู่ ยืนงงในดงกล้วย บิ๊กกดวิทยุสื่อสาร ทางสะดวกครับจ่า ผมกับไอบอลสลัดหลุดแล้วกำลังเข้าพื้นที่ไทรน้อย ตามแผน
เส้นทางเลียบคลองพระพิมลเงียบกริบ ถนนปูนแคบๆ พลาดนิดเดียวร่วงลงคลอง บอมขี่มาด้วยความเร็ว จู่ๆเจอไฟฉายวูบวาบดักหน้า บอมไม่รอให้พวกมันตั้งตัว หักแฮนด์พุ่งลงทุ่งนาข้างทางทันที โครม ช่วงล่าง Hypermotard ทำงานหนัก บอมยืนขี่ทรงตัวปล่อยล้อตะตุยโคลนแหวกต้นข้าวเป็นทางยาว แสงไฟสาดทุ่ง เครื่องคำรามลั่น อ้อมด่านตรวจไปแบบดิบๆ ทิ้งพวกชาวบ้านยืนงงมองตามรถปริศนา ไม่นานบอมก็ดีดรถกลับขึ้นถนน เลี้ยวเข้าจุดนัดพบหลังบิ๊กซี จอดเงียบๆเป็นคันแรก อีกด้านหนึ่งจ่าเจมส์บิดข้ามสะพานปิ่นเกล้าลงมา เจอด่านยักษ์แยกอรุณอมรินทร์ดักเต็มๆ หนีไม่ทันเลยขี่เข้าไปจอดนิ่งๆ ตำรวจเดินมา ขอดูใบขับขี่หน่อยครับ จ่าแง้มชิวหมวกทำท่าล้วงกระเป๋า จู่ๆเสียงวอลั่นลั่น ด่วน พบเป้าหมายจ่าเจมส์ จับกุมตัวเดี๋ยวนี้ ตำรวจชะงักมือ แต่ช้าไป จ่าตบชิวหมวกลง ปึ๊ก กระแทกคันเร่ง พุ่งชนแผงกั้นกระเด็น โครม บิดหนีสุดชีวิตออกเส้นตลิ่งชันสุพรรณบุรี จ่าบิดหนีตายชนิดเข็มไมล์แทบขาด รถสายตรวจเปิดไซเรนไล่จี้ตูดมาติดๆ แกตัดสินใจมุดวัดใจ ปาดสายแซงขวา แทรกกลางระหว่างรถพ่วง 18 ล้อกับรถเก๋งแบบเส้นยาแดงผ่าแปด วูบ เสียงลมปะทะดังสนั่นจ่าโยกรถหลบหลุม แล้วกดคันเร่งหายวับเข้าความมืด ทิ้งรถตำรวจให้ดมฝุ่น มุ่งหน้าลาดหลุมแก้วเพื่อวนเข้าไทรน้อย